สาวหมวกแดงรีบเดินทางไปบ้านคุณย่า เพราะฝันร้ายและเป็นห่วงท่าน เมื่อไปถึงเธอเรียกหาย่า เสียงตอบกลับมาจากหลังผ้าม่านบอกว่าย่าสบายดี และเจอตักซุปในหม้อกินหากหิว แต่เมื่อได้ชิมกลับรู้สึกว่ารสชาติแปลกไป ไม่นานชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากม่าน เขาคือพ่อของเธอ ที่แท้เขาได้ฆ่าย่าไปแล้ว พ่อพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป บอกว่าจะย้ายไปหาที่อยู่ใหม่ แต่ก็ยอมรับว่าไม่อาจจากลูกได้ เขาต้องการให้เธอไปด้วยกัน เขาเคยล่อลูกสาวคนโตมา แต่เมื่อเผชิญหน้ากับหมาป่า พี่สาวกลับหวาดกลัวทำให้พ่อรู้ความจริง ว่าเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆจึงฆ่าไป พ่อพยายามเกลี่ยกล่อมให้สาวหมวกแดงไปกับเขา แต่เธอปฏิเสธ ทันใดนั้นแฟนหนุ่มใช้ขวานพังประตูเข้ามาช่วย แต่พลังหมาป่าเหนือมนุษย์ทำให้เขาสู้ไม่ไหว และถูกเหวี่ยงกระเด็นหญิงสาวจึงต้องถ่วงเวลา หลอกล่อพ่อให้เข้ามาใกล้ ก่อนใช้มือของโซโลมอนที่ติดเล็บเงินแทงเข้าที่ร่างของพ่อ จนเขาสิ้นใจ